เบิ่งแหน่ของเต็มไปเบิด ทั้งดอกไม้ทั้งใบตอง ให้หล้าซอยได้บ่
ฮึม อีหล่าคนงาม ไปไสมาลูกหล้า ยายกำลังสิเตรียมดอกไม้ ข้าวต้ม ขนมไปเฮ็ดบุญอยู่วัดมื้ออื่นตั่วลูก
อ๋อ แม่นแล้วยาย มื้ออื่นวันหยุดเนาะ หยุดวันมาฆบูชา มามาหล้าสิซอยเฮ็ดเอง มื้ออื่นหล้าสิไปนำยายเด้อ
ดีดีลูก ไปนำกันไปนำกัน ยายว่าออกจากวัดแล้วสิเลยไปกราบพระธาตุยาคูนำ นี่เดะ แต่งขันหมากเบ็งไปพร้อม ฮอดวันเพ็ญเดือนมาฆบูชา เราต้องไปกราบไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตในองค์พระธาตุ ขอความร่มเย็นเป็นสุข เป็นมงคลแก่ชีวิตของเราเดะลูก
สาธุจ้ายาย หล้าอยากไปไหว้พระธาตุยาคูคัก แต่ว่าพระธาตุยาคูน่ะ มีความเป็นมาสำคัญจั่งใด ยายเว้าให้หล้าฟังแหน่
มามาอีหล่า ยายสิเล่าสู่ฟัง
เมืองฟ้าแดดสงยาง เป็นชุมชนโบราณในอดีตกาล มีอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีล่วงมาแล้ว จากหลักฐานการขุดค้นได้พบร่องรอยของศาสนสถานที่สร้างขึ้นตามอุดมคติของพุทธศาสนา นั่นคือสถูปเจดีย์จำนวนกว่า สิบ องค์ มีองค์ใหญ่ที่สำคัญองค์หนึ่ง คือพระธาตุยาคู มีลักษณะทางศิลปกรรมเป็นแบบทวารวดี หลักฐานทางโบราณคดีและโบราณวัตถุที่พบบริเวณนี้คือ พระพิมพ์ดินเผาและใบเสมาหินทรายที่สลักภาพพุทธประวัติ ร่องรอยชุมชนโบราณเมืองฟ้าแดดสงยางนี้เชื่อกันว่ามีตั้งแต่ครั้งก่อนประวัติศาสตร์ และอยู่ต่อเนื่องมาจนสมัยทวารวดี
อดีตกาลผ่านมา พันสี่ร้อยปี ณ ดินแดนแห่งนี้ ที่เล่าขาน เมืองฟ้าแดดสงยาง คือตำนาน ผ่านกระแส สายทาน กาล เวลา เป็น ชุมชน โบราณทวารวดี ร่องรอยมีปรากฏไว้ ให้ศึกษา ได้เลื่อมใส พุทธศาสตร์สืบเนื่องมา จากหลักฐานล้ำค่า พระธาตุยาคู